Hello everyone, welcome to English online class for Primary 1 with me, Nachaya Nawaka. You can call me Teacher Nook. I'm here in Piyabut Suksa School. Today we will learn about alphabets. Are you ready? Let's go. Hello everyone, welcome to English online class with me. My name is Nachaya Nawaka. You can call me Teacher Nook. How are you today? I'm glad to meet you. ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคาบแรกนะคะสำหรับภาษาอังกฤษป.1 เป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ ทำให้เราต้องมาเจอกันในแบบออนไลน์ คุณครูอยากจะฝากให้นักเรียนหมั่นล้างมือใส่แมสบ่อยๆ สวมแมสออกข้างนอกนะคะ และเวลานักเรียนไปเล่นกับเพื่อนหรือออกไปสถานที่อื่นๆ นักเรียนควรจะกลับมาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนเราจะเริ่มเรียนกัน alphabet หนูรู้จักคำว่า alphabet ไหมคะ Do you know alphabet? Alphabet ก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้ง 26 ตัว ก็คือ A ถึง Z นั่นเองที่หนูเคยเรียนกันมานะคะตอนอนุบาล มาดูแต่ละตัวดีกว่าว่าการออกเสียงและการเขียนตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กเขียนกันยังไง Are you ready? Let's go. The first one A อ่านออกเสียงว่า แอะ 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 apple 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 มาดูการเขียนกันนะคะ วิธีการเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ตัว A เริ่มจากลูกศรเลข1เห็นแล้วใช่ไหมเลข1ก็คือจากข้างบนลงมาข้างล่างก็เป็น 1 2 แล้วก็ 3มาเขียนพร้อมกันเลย 1 2 3 ทีนี้มาดูตัว A พิมพ์เล็ก วงกลมก่อนนะคะ 1 2 มาเป็น 1 2 อันนี้คือตัว A The next one ตัว B อ่านออกเสียงว่า Good job B B ball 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 ก็คือลูกบอลนั่นเองค่ะ เหมือนเดิมเลยมาดูวิธีการเขียนตัว B ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ 1 2 3 เขียนพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 มาดูตัว B พิมพ์เล็กบ้าง 1 2 หนึ่ง สอง โอเค the next one ตัว C บ้างอ่ะตัว C อ่านออกเสียงว่า k k cat cat ก็คือแมวนั่นเองนะคะอ่ะตัว C พิมพ์ใหญ่เขียนยังไงเอ่ย มีขั้นตอนเดียวเลยก็คือ หนึ่งอ่ะเขียนพร้อมกันนะคะหนึ่งอ่ะตัว C พิมพ์เล็กหนึ่งหนึ่งความแตกต่างระหว่างตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กในตัว C นี้นะคะ ตัว C พิมพ์ใหญ่เราจะเขียนเต็มบรรทัดเลย ส่วนตัว C พิมพ์เล็กเราจะเขียนแค่ครึ่งบรรทัด เพราะวิธีการเขียนมันเหมือนกันเห็นไหมคะ แต่ว่าตัวพิมพ์ใหญ่จะเขียนเต็มบรรทัดนะ ส่วนตัวพิมพ์เล็กจะเขียนครึ่งบรรทัดนะคะ The next one ตัว D อ่านออกเสียงว่า d d dog dog สุนัขเขียนยังไงเอ่ย ตัว D ตัวพิมพ์ใหญ่หนึ่ง สอง หนึ่ง สองดูตัว D พิมพ์เล็กบ้างค่ะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง The next one ตัว E อ่านออกเสียงว่าอะไรเอ่ย รู้หรือเปล่าคะ ต้องอ่านออกเสียงว่า เอ เอ elephant elephant ช้างนั่นเองนะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่เขียนยังไง ตัว E พิมพ์ใหญ่หนึ่ง สอง สาม สี่โอเค มาเขียนพร้อมกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่โอเค E พิมพ์เล็กหนึ่ง สอง หนึ่ง สองนี่คือ E พิมพ์ใหญ่แล้วก็ E พิมพ์เล็กนะคะ The next one ตัว F F จะอ่านออกเสียงยากนิดนึง ต้องใช้ลมออกมาดันลมออกมานะคะ Frog frog กบดูวิธีการเขียนเช่นเคยเลยค่ะ ตัวพิมพ์ใหญ่ก่อนหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ตัวพิมพ์เล็กบ้างหนึ่ง สอง 1 2 โอเค the next one ตัว G ตัว G จะอ่านออกเสียงว่า เก เก goat goat แพะ ดูวิธีการเขียนนะคะ 1 2 1 2 ตัว G พิมพ์เล็ก 1 2 1 2 นี่คือ G พิมพ์ใหญ่แล้วก็ G พิมพ์เล็กนะคะ ดูตัวต่อไปเลย ตัว H H ไม่ใช่ H ฉุนะคะ ต้องออกเสียงว่า H การออกเสียงก็คือ h h เป็นตัวฮอนกฮูกในภาษาไทย h h hat หมวกนั่นเองนะคะ hat วิธีการเขียนนะคะ 1 2 3 เราจะเริ่มทางซ้ายก่อน แล้วมาด้านขวา แล้วก็มาตรงกลาง เป็น 1 2 3 ตัว H พิมพ์เล็กบ้าง 1 2 1 2 The next one ตัว I อ่านออกเสียงว่าอะไรเอ่ย ตัว I Good job อี อี หรือออกเสียงอีกอย่างว่า I ก็ได้นะคะ อี หรือ I ice ice น้ำแข็ง วิธีการเขียน 1 2 3 1 2 3 ขีดตรงกลางก่อน แล้วก็ขีดข้างบน แล้วขีดข้างล่างนะคะ ตัว I พิมพ์เล็ก 1 แล้วก็จุด 2 1 2 ตัว I นี้ไม่ยากเลย ตัวต่อไป ตัว J อ่านออกเสียงว่า J J J juice juice ไม่ใช่จุยนะ juice ก็คือน้ำส้ม ดูเขียนตัวพิมพ์ใหญ่เหมือนเดิมเลย ก็คือ 1 2 1 2 ตัว J พิมพ์เล็กบ้าง 1 2 หนึ่ง สอง โอเค Next ตัว K ค่ะ มาดูที่ตัว K ออกเสียงว่า K K King King กษัตริย์หรือว่าราชานั่นเอง มาดูการเขียนเช่นเคยเลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นี่คือตัว K พิมพ์ใหญ่ มาดู K พิมพ์เล็ก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ความแตกต่างของตัว K นะคะ หนูจะเห็นหรือเปล่าว่าตัว K พิมพ์เล็ก หางที่เส้นเลขหนึ่ง มันจะยาวกว่าตัว K พิมพ์ใหญ่นะคะ มันจะไม่เหมือนกัน หนูดูดีๆนะ ต่อไปตัว L L จะออกเสียงยากนิดนึง เพราะเป็นตัวที่ต้องกระดกลิ้น L L love love แปลว่าความรักนะคะ อ่ะ ตัวพิมพ์ใหญ่เลย มีขั้นตอนเดียวก็คือ หนึ่ง หนึ่ง โอเค ตัวพิมพ์เล็ก หนึ่ง หนึ่ง นี่คือ L พิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะคะ อ่ะ the next one ตัว M ตัว M อ่านออกเสียงยากนิดนึง เพราะว่าเราต้องออกเสียงในลำคอ เป็น อืม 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 mango mango ก็คือมะม่วง mango เขียนตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ตัว M พิมพ์เล็ก มีขั้นตอนเดียวเลย ก็คือลากไปเลยค่ะ หนึ่ง หนึ่ง นี่คือ M พิมพ์เล็ก แล้วก็ M พิมพ์ใหญ่นะคะ The next one ตัว N ออกเสียงในลำคอเช่นเคยเลย ก็คือ อืม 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 nurse nurse ก็คือพยาบาลนะคะ วิธีการเขียนตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็ก ตัว N จะมี 3 วิธีก็คือ ลากลงมาก่อนตามลูกศร 1 2 3 โอเค 1 2 3 ตัว N พิมพ์เล็กเป็น 1 2 1 2 นี่ N พิมพ์ใหญ่กับ M พิมพ์เล็กนะคะ The next one ตัว O อ่านออกเสียงว่าอะไรเอ่ย ออกเป็นอุไหม ออกเป็นโอ หรือออกเป็นอะไรเอ่ย Good job ต้องออกเป็นออก ออก Octopus octopus ก็คือปลาหมึกนะคะ octopus การเขียนตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เขียนอย่างนี้ มีวิธีเดียวเลยก็คือลากไปวงกลมเลยค่ะ 1 1 O พิมพ์เล็กก็เหมือนกัน 1 1เขียนเหมือนกันเลยใช่ไหม แต่ว่าตัวพิมพ์ใหญ่ก็คือเขียนเต็มบรรทัด ส่วนตัวพิมพ์เล็กก็คือเขียนครึ่งบรรทัดนะคะ ตัว P อ่านออกเสียงว่าอะไรเอ่ย ตัว P P P parrot parrot ก็คือนกแก้วนะคะ parrot วิธีการเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ 1 2 1 2 โอเค มาดูตัวพิมพ์เล็กบ้าง 1 2 1 2 เราจะเห็นเส้นบรรทัดใช่ไหมคะ มีเส้นบรรทัดอยู่ในตัวพิมพ์เล็กก็คือตัวเส้นนี้ เห็นไหมเอ่ย เราต้องให้ตัว P โค้งลงมาแตะเส้นข้างล่างนะคะ เขียนครึ่งบรรทัดเหมือนเคยเลย ต่อไปตัว Q Q อ่านออกเสียงยังไงเอ่ย Excellent Q Q มันจะไม่ออกเป็นเค ถ้าออกเป็นเคมันจะเป็นตัว K ถูกไหม แต่ตัว Q ต้องเป็น Q Q Queen Queen ราชินี มาดูวิธีการเขียนนะคะ Q พิมพ์ใหญ่ 1 ก็คือวงกลมเลยค่ะ 1 2 1 2 นี่ตัว Q ตัว Q พิมพ์เล็กนะคะ 1 2 1 2 นี่คือตัว Q พิมพ์เล็ก The next one ตัวอะไรเอ่ย Good job ตัว R นั่นเอง อ่านออกเสียงเป็นตัวรอเรือในภาษาไทยเป็น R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 abbit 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 กระต่ายนะคะ เขียนตัวพิมพ์ใหญ่ 1 2 3 1 2 3นี่คือตัว R พิมพ์ใหญ่นะคะ มาดู R พิมพ์เล็ก 1 2 1 2นี่ R พิมพ์ใหญ่ R พิมพ์เล็กนะคะ The next one ตัวอะไรเอ่ยคะ S ตัว S อ่านออกเสียงว่า ดันลมออกมาจากคอเลยก็เป็น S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 nowman Snowman ก็คือรูปปั้นหิมะนะคะ ที่เราเรียกทับศัพท์ว่า snowman มาดูตัว S ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ 1โค้งไปเลย 1 ตัว S พิมพ์ใหญ่เหมือนกันเลยค่ะ 1 1 แต่เราเขียนครึ่งบรรทัดใช่ไหม ตัวพิมพ์ใหญ่เขียนเต็มบรรทัด ตัวพิมพ์เล็กเขียนครึ่งบรรทัด โอเค next one ตัว T อ่านออกเสียงว่า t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 omato tomato มะเขือเทศนั่นเอง หลักการเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ 1 2 1 2 ดูตัวพิมพ์เล็กบ้าง 1 2 1 2 The next one ตัวอะไรคะ ตัวต่อไปหลังจากตัว T ตัว U U ออกเสียงว่าอะอะอะ umbrella umbrella ร่มนะคะ U ก็คือมีขั้นตอนเดียวเหมือนกัน หลักการเขียน 1 1 อ่ะ U พิมพ์เล็ก 1 มาดู 1แต่ว่าตัว U พิมพ์เล็กเห็นไหม มันจะมีหางออกมานิดนึง ข้างล่างเห็นไหมคะ นี่ ตัว U พิมพ์ใหญ่ U พิมพ์เล็กนะคะ จะมีความแตกต่างนิดเดียวก็คือตัว U พิมพ์เล็กจะมีหางออกมา The next one ตัว V V ออกเสียงว่า V V V van van ก็คือรถตู้นั่นเองค่ะ Good job ตัว V พิมพ์ใหญ่ 1 2 1 2 V พิมพ์ใหญ่ V พิมพ์เล็ก 1 2 1 2 โอเค the next one W W ออกเสียงไงเอ่ย W W W watch watch ก็คือนาฬิกา มาดูนะคะ เขียนยังไง 1 2 3 4นี่จะเขียนเยอะนิดนึงนะคะ มีขั้นตอนเยอะหน่อย เป็น 1 2 3 4มาเขียนพร้อมกัน 1 2 3 4 W ตัวเล็ก 1 2 3 4 1 2 3 4ตัว W พิมพ์ใหญ่จะเขียนเต็มบรรทัด W พิมพ์เล็กก็คือเขียนครึ่งบรรทัดนะคะ ค่ะสำหรับตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือตัว X ตัว X นั่นเอง ตัว X จะไม่มีการออกเสียงที่ตายตัวในภาษาไทยนะคะ แต่ครูจะยกตัวอย่างคำนี้ Xylophone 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 ก็คือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่เราเรียกทับศัพท์ว่า xylophone แล้วก็แต่ละสีก็จะมีเสียงที่แตกต่างกันนะคะมาดูการเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กดีกว่าตัว x 1 2 1 2 มาดูตัวพิมพ์เล็กค่ะ 1 2 1 2นี่คือตัว x next one ตัว y ตัว y อ่านออกเสียงว่าอะไรเอ่ย very good year year yacht yacht ก็คือเรือยอชต์นั่นเองมาดูวิธีการเขียนนะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่ตัว y 1 2 3 1 2 3ตัว y พิมพ์เล็ก 1 2 1 2 โอเค เห็นความแตกต่างแล้วนะ y พิมพ์ใหญ่กับ y พิมพ์เล็ก The last one ตัว z อันนี้ก็ไม่มีการออกเสียงที่เป็นภาษาไทยตายตัวนะคะ zebra zebra ม้าลาย ตัว Z นะคะ zebra มาดูวิธีการเขียนตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ตัว Z มีวิธีเดียวเลยก็คือ 1 1โอเค ตัวพิมพ์เล็ก 1 1สำหรับวันนี้เราได้เรียนรู้ alphabet ไปทั้งหมด 26 ตัว ไม่ว่าจะเป็นเรียนรู้วิธีการออกเสียงให้ถูกต้อง หรือวิธีการเขียนตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กนะคะ นอกจากนี้คุณครูขอฝากแบบฝึกหัดในหน้าที่ 1 ถึงหน้า 26 ให้นักเรียนหมั่นฝึกฝนทำบ่อยๆ เพื่อให้เกิดความชำนาญนะคะสำหรับวันนี้ see you again next time. Bye bye.